สวัสดีครับ วันนี้จะมาต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ EP ที่แล้วผมได้ แนะนำวิธีการทำ cut auto นะครับ เจาะประตูหน้าต่างนะ เราจะได้ไม่ต้องเจาะเองนะครับ EP นี้มาต่อการทำ BOQ นะครับ จากงานสถาปัตย์นะครับ แล้วก็การเทสีนะ ก็คือพวกต่างๆเนี่ย อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ หรืออุปกรณ์ชักโครกต่างๆเนี่ย ผม ได้ส่งให้เพื่อนๆพี่ๆไปหมดแล้วนะครับ นี่ ถ้าใครยังไม่ได้ก็ทักมานะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปให้นะ นี่อุปกรณ์ชักโครกนะ คือพวกนี้จะมีราคาแล้วนะครับ ผมได้ตั้ง Database ไว้แล้วว่าเป็นราคานะ เราก็ Import ไปวางใน โมเดลเราได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ครัวต่างๆนะ หน้าบานครัวผมได้ส่งไปให้แล้วนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนยังไม่ได้รับก็ทักหาผมนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ย้อนหลังนะ แล้วก็จะมีพวก Material ครับ ผมได้ทำการตั้งค่าสีไว้แล้วนะครับ ชื่อว่าสถาปัตย์นะครับ เนี่ย นี่เนาะ โอเค เดี๋ยวมาเปิดกันดูก่อนนะครับ ตัวนี้นะ งานฝ้าต่างๆเนี่ย นะ แล้วก็ฝ้าชายคาเนี่ยก็เป็นงานฝ้านะ ผมได้ ทำปั้นตอนนี้เราทำมือนะครับ ปั้นมือเอาปั้นออโต้นะ ปั้นแบบแมนนวลนะครับ แล้วผมก็ได้วางหน้าต่างประตูหน้าต่างไปทั้งหมดละ ครบเรียบร้อยแล้วครับ มาต่อกันเลยนะครับ ในการที่เราจะทำการใส่เนี่ย ก็คือจะต้องเทสีนะครับ อย่างเช่น งานฉาบภายในนะ ยกตัวอย่างนะครับ กรณีที่ฉาบภายในเนี่ย จะเห็นได้ว่าเพื่อนๆพี่ๆจะมีสีอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ดาวน์โหลดไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สีต่างๆเนี่ยนะ จะเอาไปจิ้มดู เขาจะชื่อว่า C1 เราก็ลองจิ้มดู C2 นะ ผมเขียนไว้ตรงนี้นะครับ จุดจุดจุดตรงนี้นะ ดูเมาส์ผมนะครับ สี C3 C4 แล้วก็ F1 F2 F3 พวกนี้นะครับ เลื่อนเมาส์ดูนะครับ จะมีคำว่า ฉาบภายในนะครับ ให้เราเลือกฉาบภายในมา แล้วก็ซูมมาใกล้ๆนะครับ เททีละด้านนะ เททีละด้านนะครับ นี่ เทให้ครบทุกด้านนะครับ เขาจะคำนวณเป็นตารางเมตรให้เรานะครับ ผมตั้ง Data ไว้แล้วนะครับ เอาไปใช้งานก็จะง่ายเลยนะครับ อันนี้ง่ายมากนะ นี่ สีภายในนะ แล้วก็เราก็มาดูสีภายในจุดนี้นะครับ สีภายในจุดนี้นะ สีภายในอ่อน มันจะมีอ่อนและเข้มนะครับ ผมจะเทอ่อนไป ปึ๊บปึ๊บนะ แล้วก็เทตามที่เราแมทนะ เข้ามาทำข้างในกลุ่มนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ข้างในกลุ่มนะ เดี๋ยวผมกดคีย์ลัดให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้ก็คือในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มของงานฉาบนะครับ นะไปช้าๆนะครับ นี่ เราเทสีแค่นี้เองนะครับง่ายนิดเดียวนะนิดเดียวไม่เยอะนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็มาที่ผนัง ตัวนี้นะครับ กระเบื้องห้องน้ำนะผมจะกด N นะคือ ซ่อนไปมองเห็นเฉพาะชิ้นงานที่ผมกำลังจะเทสีนะครับก็คือแบบนี้จะได้ทำงานง่ายนะ ก็คือจะมีกระเบื้องให้นะครับกระเบื้องห้องน้ำนี่ครับกระเบื้องห้องน้ำนะสมมติผมใส่เนี่ย แล้วก็ดูนะครับเลือกดูนะนี่กระเบื้องอะไรนะเขาเขียนผมเขียนบอกไว้เลยนะกระเบื้องผนังโชว์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กระเบื้องโมเสสห้องน้ำนะอยู่ที่เราจะใส่นะไอ้กระเบื้องโมเสสเนี่ยที่ผมใส่ไว้เดียวเพราะว่าค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ค่าแรงต่างกันเยอะนะครับ ส่วนผนังห้องน้ำเนี่ยผมใส่ไว้เพราะว่า ราคาไม่ต่างกันมากไม่โดดกันมากนะครับก็เลย เป็นอันนี้นะ ใส่ให้นะครับเป็นกระเบื้องห้องน้ำไปนะครับนี่ เราก็ใส่ให้ครบนะครับใส่ตรงภายในห้องน้ำเสร็จแล้วก็มาใส่งานฉาบเทงานฉาบด้านนี้นะครับเทฉาบไปเลยนะครับ นี่ฉาบภายในลักษณะนี้เนาะ นี่เราก็จะได้แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับมาด้านนอกนะไอ้ด้านในเนี่ยผมจะใส่ตัวอย่างให้ดูแค่ห้องน้ำและห้องหน้าบ้านนะครับ ลืมอีกอันหนึ่งนะ อันหนึ่งก็คือจะเป็นงานพื้นนะครับงานพื้นผมจะใส่เป็น F1 ไปนะครับ F1 F1 เนาะ F1 พื้นภาย นี่ นะแล้วก็พื้นตัวนี้นะ F1 ห้องน้ำเนี่ยผมจะใส่เป็นสัก F3 แล้วกันนะ ผมลืม F2 ว่าจะต้องเดี๋ยว F2 ไปใส่ระเบียงนะเนาะ นะ F3 นะ นี่ซูมมาใส่ให้ครบนะครับ ตัวห้องน้ำเนี่ยจะเห็นได้ว่าผมจะยก step ขึ้นมานะครับเพราะว่าปูนจริงเวลาเราทำงานจริงๆอ่ะเราจะต้องยก step ขึ้นมานะให้ยก step ขึ้นมาสัก5 เซนนะอันนี้แล้วแต่ เพื่อนๆพี่ๆนะครับแต่หน้างานจริงๆอ่ะที่ประสบการณ์ผมนะส่วนมากจะปูเป็น step ยกขึ้นแบบนี้แหละครับ5 เซนนะครับ โอเคนะ ผม ไปต่อนะครับ จากนั้นจะเห็นได้ว่าภายนอกนะภายนอกเนี่ยผมจะใส่เป็น F2 นะครับ F2 จุดนี้เนาะ แล้วก็มาดูชื่อเขาด้วยนะครับชื่อเนี่ยมันจะต้องมีชื่อด้วยนะชื่อตรงนี้นะครับให้ผนังจุดนี้นะผนังจุดนี้ชื่อว่า Q floor นะครับให้เราเลื่อนมาที่ Q floor เหมือนกันครับผม เลื่อน Q floor หรือใช้ปลั๊กอินตัวนี้ก็ได้ครับ Q floor พอดี Curic LA ผมใช้ไม่ได้นะครับ ให้มาเลือกที่ Q floor นะครับเราไม่เปิดตรงนี้ ผมจะลองซ่อนดูโอเค ได้แล้วนะครับ ปลั๊กอินนี้ง่ายนะครับง่ายดี 5D เดี๋ยวผมซ่อนไปก่อน เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะ ตัวนี้จะมีสีฟ้านะครับ สีฟ้าผมจะขอยกตัวอย่างตัวภายนอกนะครับ ภายนอกก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ผมกำหนดสมมุติว่ายกตัวอย่างเป็น C3 นะครับ ตัวนี้ C3 ภายนอกเนาะ จะมีสีชมพูแบบนี้นะครับ ให้เราเทลงไป จากนั้นจะมีงานสีทาฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับ หาเราจิ้มดูนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆจิ้มดูว่าเขาชื่ออะไรนะครับ เนี่ยจะมีชื่ออยู่นะครับ สีทาฝ้านี่ครับ เราเทไปเลยครับ สีทาฝ้าเรียบร้อยนะครับ นี่ เราจะใส่ทุกอันก็ได้นะครับ งานฉาบงานอะไรพวกนี้เนาะ แต่ด้านหน้าเนี่ยผมจะใส่ฉาบให้ดูนะครับ ใส่ฉาบให้ดูก็คือฉาบภายนอกอันนี้นะครับ เราก็จิ้มมาแล้วก็หมุนมาทำเทสีนะครับ เทสี เทสี นี่เทให้หมดนะครับ จากนั้นให้เรามาเลือกสีภายนอกนะครับ สีภายนอกเนี่ยภายนอกผมจะใช้เป็นสีอ่อนนะครับ สีอ่อนก็คือด้านนี้เนาะ ด้านนี้ด้านนี้สีอ่อนเดี๋ยวขอแตกต่างหน่อยแล้วกันนะ ขอใส่เป็นสีเข้มภายนอกอีกอันหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับ นี่ และตรงนี้นี่เราก็มาเทฉาบเหมือนกันครับ ผมฉาบภายนอกเราฉาบถึงเสาเลยบนถึงหลังคาเลยนะครับ นี่เทไป จากนั้นเราก็ใส่สีอะไรก็ได้ผมจะยกตัวอย่างเป็นกระเบื้องโชว์นะครับ เป็นกระเบื้องผนังโชว์นะ ตัวนี้ผมจะปูกระเบื้องสักหน่อยหนึ่งนิดนึงนะ ส่วนในกรณีนี้นะครับ N นะครับ เพื่อนๆพี่ๆจะเห็นได้ว่าเขาจะปูเวลาเราคิดงานนะคิดปริมาณมันเกินนะครับ มันเกิน ถ้าคนบางคนก็คิดเป็นค่า error ไปก็ได้นะ หรือบางคนต้องการเป๊ะนะครับ ก็ให้เราสร้าง L L นะครับ กดตัว L mark ตามนี้ครับ ตัวนี้สำหรับคนที่ต้องการแบบเป๊ะๆนะครับ หน้างานเป๊ะๆไม่เผื่อไม่อะไรนะ เนี่ยครับ จะมี2ท่อนเดี๋ยวผมลืมตรงนี้อีกเส้นหนึ่งอันนี้จะละเอียดนะครับ แล้วก็จิบสีตัวนี้มาใช้ปึ๊บเห็นไหมได้ละ เราก็เอาแค่นี้นะครับตัวนี้จะสูงกว่าเพื่อนหน่อยแปลกๆ ขอมูฟลงมานะครับ อันนี้เรามูฟได้นะ มูฟลงมาให้มันอยู่ snap กับเส้นเท่ากันนะครับ ก็คือเรางานของเราจะไม่คิดเกินนะ จะคิดปูกระเบื้องแค่จุดเสานี้นะครับ อันนี้ผมตีต่างว่าเป็นกระเบื้องโชว์กระเบื้องผนังโชว์นะครับ นี่ประมาณนี้นะ ผมใส่ให้ดูแบบนี้นะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะ ในการทำ BOQ นะครับ ตัวนี้ BOQ งานสถาปัตย์ก่อนนะครับ ค่อยๆไปเป็น step เนาะ ใส่สีพวกนี้ไปก่อน แล้วก็โครงสร้างเดี๋ยวมาใส่กันทีหลังนะครับ โอเค เราเปิดขึ้นมานะครับ โครงสร้างเนี่ย พวกนี้จะเห็นหลังคาอยู่ใช่ไหมครับ เนี่ยหลังคาเนี่ย ผมจะมีกระเบื้องนี้ด้วยนะ กระเบื้อง CPAC ผมตั้งไว้แล้วนะครับ ให้เรามาเทสีตรงนี้นะครับ จุดนี้ กด B วาง แนะนำให้เทด้านเดียวนะครับ ไม่เทภายนอกนะ ถ้าภายนอกเนี่ยมันจะคลุมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเทให้เพื่อนๆดูนะ ตรงนี้นะครับ เนี่ยผมเทแบบนี้นะ สมมุติว่าผมเท มันจะคลุมไปหมดเลยนะครับ แบบนี้ก็คืองานจะเกินนะครับ อันนี้จะเกินแน่นอน ราคายังไงก็เกินนะครับ ต่อให้คุณทำใน Revit หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เกินนะครับ ถ้าเราเทคลุมแบบนี้ เราต้องเทด้านเดียวนะครับ เทด้านนี้ ด้านเดียวเท่านั้นนะครับ โอเค ก็คือเราเข้ามาเทข้างในให้หมดนะ เทไปเลยนะครับ เนี่ย เทไป นี่ครับ นี่ครับ ส่วนสีทาเหล็กเนี่ยเราก็เลือกเทไปครับ ผมจะคลิกนี่ครับ select active layer นะครับ เราก็เลือกสีตัวนี้ไป ทาไปก่อน ถามว่าเราสามารถทำรันเหล็กก่อนได้ไหม เราก็รันได้ครับผม อันนี้ผมอยากให้ไปเป็น step step ก่อน จะได้เข้าใจง่ายๆนะ เพราะว่าเหล็กอ่ะมันจะซับซ้อน บางทีอาจจะซับซ้อนอาจจะงงๆนะ ก็เลยอยากให้เทสีก่อนนะครับ ถามว่าทำได้ไหม ทำรันเหล็กโครงสร้างก่อนแล้วค่อยมาเทสีได้ไหมก็เทได้ครับผม เทได้ทำได้เหมือนกัน แต่ก็อยากให้เป็น step แบบนี้ไปก่อนนะครับ เนี่ยเราเทสีเหล็ก ผมยกตัวอย่างผมจะเทแค่จุดนี้นะครับ แค่อาเสอย่างเดียวนะ ยกตัวอย่างอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะ เดี๋ยวแถมให้อีกอันสักอันหนึ่ง select all layer เหมือนเดิม ปึ๊บ เราก็เทไป ปึ๊บ เนี่ยครับ เราก็เลือกตัวนี้ select all layer ปึ๊บ กด B เท เนี่ยครับ กด B เท ตัวนี้ก็ select all layer กด B เท นี่ครับ ก็จะเหลือแค่จุดนี้นะครับ ตะเข้สัน ตะเข้รางนะครับ ตะเข้ราง นี่เราก็เทไป อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็เชิงชายนะ จะมีเชิงชายอยู่จุดนี้ แล้วก็จะมีสีเชิงชายอยู่ตรงนี้นะครับ หาดูนะครับ หาดูนะครับ เดี๋ยวจะได้ชินๆนะ สีทาเชิงชายนะครับ เราก็เท เท เทสี สีทาเชิงชายเนี่ยเราเทข้างนอกได้นะครับ เพราะว่า จะไม่ทับเหมือนกระเบื้องนะครับ มันจะไม่เกินนะ อันนี้จะพอดีเลยนะครับ ก็คือทานอกทาในอยู่แล้วนะครับ โอเคนะ ทีนี้ผ่านนะครับผม นี่ ผมจะเทสีประมาณนี้นะ สีรอบๆประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเทยังไม่ครบนะครับ ไม่ครบนะ ยังไม่หมดนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยผมเท C3 ใช่ไหม ผมเหลืออีก C1 ผมลืม เดี๋ยวผมเทให้เดี๋ยวขอลบอันนี้ไปก่อน ลบไปก่อนนะ ผมจะลบตัวที่มันเป็นตัวเดิมเนี่ยลบไป delete นะครับ แล้วพวกงาน floor งานพื้นเนี่ย ผมก็จะ delete อันนี้ไปด้วย ผนังในผมไว้นี่ก่อนงานนี้งานเป็นงานผนังเนาะ ลบแค่งานฝ้านะครับ เราก็กลับมาที่สถาปัตย์เหมือนเดิม ปึ๊บเพราะสีมันเหมือนกันครับผม นี่อันที่หนึ่ง ใส่ไป ใส่ไป ตัวนี้เราก็ใส่ไป จากนั้นตัวนี้จะเป็นฝ้ากันชื้นจะเป็น C2 ส่วนมากนะ จากประสบการณ์นะครับ จากนั้นข้างล่างเนี่ยเราก็ทำการเทสี พวกนี้ ผมกดผิดนะครับ เทสีทาฝ้าตรงนี้นะครับ สีทาฝ้านี่ แค่นั้นนะครับ แค่นั้นเลย ไม่มีอะไรเยอะนะครับ แค่นี้เลย นะ ในการใส่สีใส่ material นะครับ ตัวนี้ วาง material นะ ก็คือจะมีราคามาให้นะครับ แล้วก็พวกกระจกต่างๆเนี่ย อันนี้งานถาปัตย์นะครับ ในหมวดงานถาปัตย์อยู่นะครับ โครงสร้างน่าจะ EP ถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ มา พาทำรันเหล็กโครงสร้างนะ EP นี้ในการใส่ BOQ เทสีก็ประมาณนี้ก่อน นะครับ เพราะว่าทำไมถึงเทสีก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะหน่วงเครื่องนะครับ เวลาเราหมุนเราจะเทมัน เวลาพวกนี้เยอะๆนะ ต่อให้เราซ่อนไปมันก็เบาแป๊บเดียวบางทีเรากดผิดกดมาเปิดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ มันก็หนักเครื่องนะครับ บางทีเราใส่ไม่เยอะ เราแบบเจองานใหญ่ๆครับ เราจะหมุนหมุนหมุน หมุนไปหมุนไปเทสีอย่างเงี้ยครับ แบบเข้ามาข้างในเนี่ย เราจะหมุนเทสีมันก็ หน่วงเครื่องหนักเครื่องนะ ก็เลยให้เท งานสถาปัตย์ก่อนนะครับทำสถาปัตย์ก่อนนะ ในการใส่สีก็ประมาณนี้ครับ EP นี้ผม ขอเบรกไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า สวัสดีครับ